สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านกลับมาพบกันได้กับ Marie Chanel ช่องที่มีสาระบันเทิง กับข่าวที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส Lok down นะคะ แต่ไม่มีมาตรการใหม่ๆ ปิดพรมแดนทางเข้าออก ห้ามเดินทางเข้าออกนะคะ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ 31 มกราคม 2021 00 เป็นต้นไปสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทางเข้าออกนะคะ ต้องมีผลตรวจโควิดค่ะ แบบ PCR เป็นลบ 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้านะคะ ยกเว้นผู้ทำงานติดกับชายแดน ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 เป็นต้นไป ปิดศูนย์การค้าซุปเปอร์มาร์เก็ต เพิ่มการทำงานจากบ้านจากหน่วยราชการ เพิ่มกำลังตำรวจ ดักตรวจผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวที่แอบจัดปาร์ตี้นะคะ ข่าวนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้คนที่ไม่ค่อยได้ติดตามกันขอให้ติดตามในช่องของมารีได้นะคะ มีให้อ่านและคำอธิบายโปรดอ่านกันสักนิดนะคะ นี่เป็น Lok down รอบที่ 3 ของฝรั่งเศสแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ฝรั่งเศสจงทำตามกฎกติกาที่เขาให้ไว้นะคะ ปิดศูนย์การค้าบางประเภท ที่ไม่เกี่ยวกับการขายอาหาร มีพื้นที่มากกว่า 20,000 ตารางเมตร พื้นที่สุ่มเสี่ยงมีแอนอูแบร์ โอเดอฟอง เขตปารีส 75 91 92 93 94 95 และ 77 เขต 59 เขต 60 เขต 62 เขตแลนโอเดอฟอง แล้วต่อไปเป็นที่ภูวัง 0605 1383 ไปคองเอส เขต 54 10 57 เลยไปที่เขต 26 เขต 69 เขต 28 ขอขอบคุณที่รับชมข่าวสาร